ข้อที่ 23 นะครับ โจทย์จะให้หา ความจุของ 1 แท็กนะครับ ความจุของ 1 แท็กนี้ จะหาได้จากความจุนะครับคือ 512 กิกะไบต์หารด้วยจำไอตัวเลขของ cylinder นะครับคือ 1024 คูณกับ Surface นะครับ ก็คือ 10 ค่าออกมาก็จะได้ 0.05 กิกะไบต์นะครับ หรือจะเท่ากับ 50 เมกะไบต์ จะตอบข้อ 4 นะครับ ข้อที่ 24 นะครับ ในมุมมองของประสิทธิภาพ ปรับปรุงความผิดพลาดและเพิ่มความสมบูรณ์แบบของข้อมูล เป็น RAID ต่อไปเนี่ย ที่เป็นที่เหมาะสมสำหรับระบบองค์กรนะครับ RAID ที่เหมาะสมกับระบบองค์กรก็คือ RAID 5 ต่อมาครับข้อที่ 25 ข้อใดเป็นคำอธิบายของ USB คำตอบคือข้อ 1 นะครับ การถ่ายโอนอุปกรณ์เชื่อมต่อ การถ่ายโอนข้อมูล T Topology โดย Hub นะครับ ต่อไปข้อที่ 30 ข้อใดเป็นวัตถุประสงค์ที่เหมาะสมของการใช้ Semaphore คำตอบคือข้อ D สำหรับการจัดการทรัพยากรที่ใช้ร่วมกัน ข้อที่ 31 จะใช้เป็น FIFO นะครับ หรือ First Come First Serve จะมีข้อมูลเข้ามาเป็น 1 4 2 4 1 3 ก็จะเป็น step step ไปเรื่อยๆนะครับ step ที่ 1 step ที่ 2 3 4 5 6 step ที่ 4 ก็จะได้เป็น 4 1 4 2 step ที่ 5 ก็จะเป็น 1 4 2 เหมือนเดิม step ที่ 6 ก็จะเป็น 3 4 2 นะครับ เพราะเป็น first come first serve ก็จะตอบข้อ 4 นะครับ ต่อมาข้อที่ 24 นะครับ ข้อใดอธิบายถูกต้องเกี่ยวกับ RAID นะครับคำตอบคือข้อ 1 RAID 0 RAID 0 คือผลการดำเนินงานเพิ่มขึ้นโดยใช้ดิสก์แต่ความน่าเชื่อถือต่ำเนื่องจากความเสียหายที่ดิสก์จะทำให้ข้อมูลหายไปทั้งหมดเลย ต่อมานะครับข้อที่ 25 โหมดการถ่ายโอน USB ต่อไปนี้ ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับเมาส์จอยสติ๊กนะครับ ก็คือ Input Transfer ต่อไปข้อที่ 30 นะครับ ในฐานที่เป็น 1 ใบการจัดเก็บข้อมูลเสมือนพื้นที่อยู่เสมือนแบ่งเป็น Fixed Length Area Fixed Length Area เนี่ยครับเรียกว่าอะไรก็คือเพจต่อไปข้อที่ 31 นะครับคำอธิบายใดต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บไฟล์ที่เหมาะสม ของแฟ้มเก็บเอกสารถาวรได้คำตอบคือข้อ A นะครับ รวมหลายไฟล์เป็นไฟล์เดียวและเก็บไว้ในอุปกรณ์เก็บข้อมูล ข้อที่ 32 นะครับ มีระบบคอมพิวเตอร์ที่ป้องกันความผิดพลาดที่มีความน่าเชื่อถือสูงและมีการใช้งาน 2 CPU ทำงานประมวลผลเดียวกันและเปรียบเทียบผลลัพธ์การประมวลผลกันแต่ละสิ่งอื่นๆคำถามว่าไอ้ระบบเนี้ยเรียกว่าอะไรก็คือ Dual System ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ